ไหนบอกปัญหาอยู่ที่หลัง 3 ไง นี่เปลี่ยนเป็นหลัง 4 แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น สรุปมันไม่ได้อยู่ที่หลัง 3 หลัง 4 หรอก ปัญหาคือหลังกากตอนเนี้ย <laughs> ดาโลบอกว่าพูดตามตรงเราสร้างโอกาสได้มากพอที่จะชนะเกมนี้นะ แต่ใบแดงทำให้เราเสียเปรียบ เอ้ยดาโลมึงพูดงี้ไม่ได้เพื่อน เพราะเราเป็นฝ่ายครองเกมเหนือกว่าไบรตันในช่วงท้ายเกม ไบรตันเขาเลือกเล่นเกมรับแล้วเอาบอลให้พวกมึงไปครอง แล้ววิธีการเล่นพวกมึงก็มีแค่โยนเองเพื่อน เราไม่ได้ดีกว่าขนาดนั้น ช่วงท้ายเกมเขาตั้งใจ โดยรวมแล้วผมผิดหวังมาก เราอยากจะผ่านเข้ารอบ ผู้เล่นทุกคนพยายามหาพื้นที่ว่างอย่างที่บอก ผมผิดหวังจริงๆ เพราะผมคิดว่าเราควรที่จะชนะ อย่าไปโทษน้องมันอย่างนั้น เพื่อนโล ส่วนดาโลพูดถึงสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆนะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องหาทางแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ต้องรีบปรับตัวและเดินหน้ากันต่อ มันเป็นปัญหาจริง มันยากจริงๆครับ แล้วก็ต้องปรับตัวเข้าใจ อันนี้เห็นด้วยกับดาโลหมดเลย ทุกอย่างมันเป็นปัญหาจริง ลิทเฟเขาให้ความเห็นใน Twitter เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณมีความคิดที่จะไล่เฮดโค้ชออก คุณต้องมีแผนที่จะหาคนมาทดแทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำงานกันแบบลองผิดลองถูกอยู่เรื่อยๆ โดยหวังว่าเดี๋ยวพวกเขาก็คงจะเจอทางออกกันเองแหละ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เฮดโค้ชเพียงอย่างเดียว วงเล็บนะ ความเห็นของลิทเฟตรงนี้ความเห็นไม่ได้อยู่ที่เฮดโค้ชอย่างเดียว แต่ไม่ได้หมายความว่าเฮดโค้ชไม่เกี่ยวไม่ใช่เฮดโค้ชก็คือปัญหาเหมือนกันแต่ปัญหาที่มันหลังจากนั้นคือวิธีการทำงานของยูไนเต็ดเนี่ยที่มันมีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้คนสรรหาบุคลากรผู้อำนวยการกีฬามี CEO มีคนดูแลภาคส่วนฟุตบอลเต็มที่เฟ้นหาสรรหาแต่สุดท้ายสันขวานว่ะ <laughs> เราเห็นชัดว่ามันไม่มีกระบวนการไม่มีแผนเลยอะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของทีมต่างๆว่าเขาเปลี่ยนคนทำงานแต่ระบบยังอยู่วิธีการของสโมสรยังอยู่เอาคนนี้ออกไปหาคนใหม่ที่เข้ากับแผนของสโมสรเอาเข้ามาแล้วเดินแผนงานกันต่ออาจจะต้องปรับตัวกันบ้างเล็กน้อยตามความถนัดหรือตามธรรมชาติของบุคคลแต่ละบุคคลที่เอาเข้ามาเพื่อให้มันเข้ากับแผนการแล้วไปต่อด้วยกันแต่สิ่งที่ยูไนเต็ดทำก่อนหน้านี้คือเปลี่ยนจากเอริกเทนฮากไปสู่รูเบนอโมริมคือมันต่างกันสุดขั้วเลย และตอนนี้ยูไนเต็ดกำลังเปลี่ยนจากรูเบนอโมริมกลับมาเป็นโอเลกุน่าโซชาหรือเอาสัปดาห์นี้เปลี่ยนมาเป็นดาร์เรนเฟลตเชอร์สุดขั้วเลยครับการเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้วโดยที่ไม่ได้มีแผนงานเลยคนที่คอยเป็นตัวประสานปรับเปลี่ยนให้ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันคืออินิออสแม่งแค่อยู่เฉยๆแล้วก็เลือกคนนั้นคนนี้เข้ามาโดยที่มันไม่ได้ทำงานตัวเองอ่ะมันอาจจะทำก็ได้เดี๋ยวผมพูดผิดเดี๋ยวคนมาประท้วงอีกเดี๋ยวมีกลุ่มคนรักอินิออสไม่พอใจอีกมันอาจจะทำก็ได้แต่มันทำงานของมันห่วยแตกมันเลือกขวาสุดไปซ้ายสุดแล้วมันก็เลือกกลับมาให้มาอยู่ซ้ายสุดเหมือนเดิมแล้วทีนี้ระหว่างทางที่เขามีการปรับเปลี่ยนกันมามันจูนกันยังไงอ่ะกว่ามันจะเอาจากตรงนั้นกลับมาสู่ตรงนี้มันก็ต้องจูนกันกลับมาอีกนี่คือการทำงานที่ไม่มีแผนเลยครับ ของ INEOS แล้วก็โดนตราหน้ากันไป ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นน่ะยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 15 เข้ารอบยูโรปาลีกไปถึงนัดชิงก็ไม่ได้แชมป์ฤดูกาลนี้ซัมเมอร์ใช้เงินไปมากมายในการทุ่มซื้อนักเตะ อันดับตารางในคะแนนโอเคยังอยู่ในเป้าหมายไม่ว่ากัน คาราบาวครับตกรอบแรก FA ครับตกรอบแรก นี่คือ 5 ความล้มเหลวที่แบบเรื่องของผลลัพธ์ในสนามอะคุณบริหารทีมยังไงอะปีที่ผ่านมาแม่งล้มเหลวขนาดเนี้ยแล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช้เงินก็ใช้เฮดโค้ชก็เลือกเอง เลือกเฮดโค้ชเลือกสเปคผู้เล่นเลือกทุกอย่างด้วยตัวเองเอาคนเข้ามาทำงานเองหมด ไม่ใช่ว่ารับไม้ต่อจากเกลเซอร์แล้ว แต่งานส่วนของเขาอะไม่ดีเลย แต่คนของ INEOS แม่งยังอยู่นะ มีแค่อโมริมที่ทะเลาะกับคนของ INEOS แล้วออกไป แต่คนที่ INEOS เอาเข้ามายังอยู่แดนแอชเวิร์ธพยายามเตือนตั้งแต่แรก คนที่ต้องมาดูภาคส่วนฟุตบอล ดูโครงสร้างฟุตบอล คนที่จะวางพิมพ์เขียวว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะเล่นฟุตบอลแบบไหน ต้องเอาโค้ชคนไหนเข้ามา เอานักเตะแบบไหนเข้ามา เพื่อวางโครงสร้าง แล้วดึงคนที่เหมาะสมเข้ามา คนที่ดูแลภาพตรงนี้คือแดนแอชเวิร์ธก่อนหน้านี้ โดน INEOS ไล่ออกไป เพราะเลือกผู้จัดการทีมชื่อไม่ถูกใจ แล้วก็ไปเอาอโมริมเข้ามา โดยที่ INEOS ทำกันเอง นั่นคือเบลาด้ากับวิลค็อก พอทำกันเอง เละทีนี้ยังไงต่อ รอดูครับ วันนี้เบลาด้าวิลค็อกอยู่ในสนามนะครับ พวกมันรับรู้บรรยากาศ พวกมันเห็นแล้วว่าฟุตบอลในสนามที่มึงอยากจะเปลี่ยนอโมริมมันเป็นยังไง มันไม่ work ฟุตบอลในสนามเป็นยังไง ตัวผู้เล่นที่เอาเข้ามาเล่นกันแบบไหน ธรรมชาติใครเป็นยังไง แฟนบอลในสนามปฏิกิริยาเป็นยังไง ผลงานยังไง เขารับรู้นะวันนี้เขาอยู่ในสนาม วันนี้คาดว่าน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของเฟลตเชอร์ ส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้ว ต่อให้ INEOS อาจจะรู้สึกว่าโค้ชชั่วคราวน่าจะมีดีกว่าที่ในหน้าข่าว สมมุตินะเขาอยากได้มากกว่าโอเล่หรือมากกว่าคาลิก มันวนเวียนอยู่กับยูไนเต็ดเดิมๆ ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากได้ตรงนี้ แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นคนอื่น เชื่อว่ามันคงจะยากแล้วแหละ เพราะยังไงถ้าเกิดว่าเอาตามสูตรที่ตระกูลเกลเซอร์ชอบใช้ก่อนหน้านี้ก็คือเวลาที่ผลงานมันไม่ดีผลการแข่งขันมันแย่ เริ่มโดนกระแสแฟนบอลโจมตีเยอะๆ สิ่งที่เกลเซอร์ทำมาตลอดก็คือซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์ให้ ซื้อตัวท็อปๆให้ปลดโค้ชเปลี่ยนโค้ชก็คือเปลี่ยนบรรยากาศเอาอะไรที่แบบแฟนบอลน่าจะต้องการมาให้ แล้วตัวเองก็ลอยตัวไป นี่คือสิ่งที่ตระกูลเกลเซอร์ทำมาตลอด แล้วเชื่อว่าเดี๋ยว INEOS จะทำแบบนั้นด้วย จากทิศทางที่มันเกิดขึ้น ที่เราจะมีการเอาโอเลกุน่าโซชา ตั้งแต่ปลดรูเบนอโมริมไปอะเฮดโค้ชชั่วคราวที่โผล่ในหน้าข่าวอะมันไม่มีชื่อของโค้ชที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแต่ไม่ข้องเกี่ยวกับยูไนเต็ดเลย เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่านี่ก็คือสูตรสำเร็จเดิมๆของตระกูลเกลเซอร์ที่ใช้เพื่อเพลาๆกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เอาตำนานเอาคนที่เกี่ยวข้องกับยูไนเต็ดคนที่แฟนๆรักเนี่ยมาปักไว้แล้วก็เป็นโล่กำบังให้พวกมันต่อ นี่คือสิ่งที่ดูทิศทางจากที่ INEOS กำลังทำเนี่ยมันก็ดูไม่ต่างกัน ผมแปลกใจว่าเอาแล้วทำไมสุดท้าย INEOS ถึงเลือก way นี้วะทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณดูแบบเอาเว้ยกูแม่ง way กู way ใหม่กูไม่สนใจอะไรทั้งนั้น จากหลัง4กูเปลี่ยนเป็นหลัง3เลย ไปเชื่อมั่นในตัวอะไรก็ไม่รู้ในแผนงานของรูเบนอโมริม คือเชื่อเขาอะได้ไม่เป็นไรคุณเชื่อเลยถ้าคุณจะซื้อ แต่คุณต้องไปกันสุดทาง นี่กลายเป็นว่ายังไม่สุดทางเลยคุณเปลี่ยน คุณผิดคำสัญญาคุณบิดเขา คุณไม่เสริมทัพให้เขาในเดือนมกราแล้วคุณไปเปลี่ยนตัวตนเขา คุณไปบอกเขาว่าให้ปรับจากหลัง 3 มาเป็นหลัง 4 ได้ไหม ยังไม่ต้องซื้อตัวยังไม่มีการเสริมทัพ แล้วพออโมริมไม่พอใจเพราะเขารู้สึกว่าเขาโดนลวงลูก มันกลายเป็นว่าเหมือนคุณเอาเขาไปแขวนต่อหน้าสื่อว่าที่มันแย่เนี่ยก็เพราะระบบการเล่นของเขา แต่วันนี้เนี่ยคุณต้องการหลัง 4 คุณได้เห็นแล้ว ซึ่งไม่ work แต่มันเทียบบริบทไม่ได้นะเว้ยเพื่อนๆ จริงอยู่ที่ตอนก่อนหน้าเนี่ยเราเรียกร้องให้อโมริมมีการยืดหยุ่น แต่เราเรียกร้องตั้งแต่ตอนที่นักเตะมันครบกว่านี้ แล้วก็ในบางเกมที่มันทำได้ดี เราก็อยากให้อโมริมยืดหยุ่น เราไม่ได้มีปัญหากับฟุตบอลที่อโมริมอยากจะนำเสนอ เรารู้ว่าฤดูกาลนี้มันดีขึ้น แต่มันดีขึ้นจากอะไร เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นจากการอัปเกรดตัวผู้เล่น อาจจะไม่ดีที่สุดแต่เราว่ามันดีขึ้นจากตัวผู้เล่นที่สร้างเกมรุกได้ดีขึ้น mindset ดีขึ้น แต่เรื่องการเล่นเกมรับทั้งที่เราใช้หลัง 3 เล่นเกมรับหลัง 5 มันไม่ดีขึ้นวิงแบ็กเรายังไม่ตอบสนองตรงนี้เราเข้าใจ แต่ประเด็นคือนักเตะมันเสียสมาธิ แล้วก็นำก่อนชอบไปปิดเกมแล้วปิดไม่อยู่แล้วโดน นี่คือสิ่งที่เราแลกเปลี่ยนว่าอโมริมแก้ไม่ได้ เขารู้ปัญหาหลังเกมเขาพูดก่อนเกมเขาพูด แต่เขาแก้มันไม่ได้ แล้วพอเขามีการปรับจากหลัง 3 เป็นหลัง 4 เราเห็นเฮ้ยมันปรับแล้วก็ดีนี่หว่านักเตะมันก็เล่นกันได้นี่หว่า ถ้าเกิดเขามีการปรับไปปรับมาในเกมระหว่างเกมเราก็โอเคอย่างน้อยเขาพยายามแก้ แต่หลังจากเกมกับนิวพอมาเกมกับวูฟเขาไม่พยายามทำแบบนั้น ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีปัญหากันมาแล้วมันก็ทะเลาะแล้วก็แตก แล้วพออโมริมไปกลับมาใช้ดาร์เรนเฟลตเชอร์ ดาร์เรนเฟลตเชอร์ที่ก่อนเกมจะคุมกับเบอร์ลี่เนี่ย สิ่งที่เขาทำคือการทำความรู้จักกับนักเตะชุดใหญ่ นักเตะเดิมๆอะอย่างบรูโน่เขารู้จักลุคชอเขารู้จักเพราะอยู่กันมานาน เมนูเขาเห็นในทีมชุดเล็กอาจจะไม่ได้แบบอะไรมากแต่เชื่อว่าเมนูรู้จักเขา แล้วก็ผู้ช่วยอย่างทาวิดบินเนียนที่ทำงาน U21 รู้จักเมนูดีอยู่แล้ว แต่นักเตะใหม่ๆอย่างเชสโก้อย่างคุนย่าเฟชเชอร์ไม่ได้รู้จักเป็นอย่างดี เพราะจุดที่ทำงานมันคนละจุดกันเฟชเชอร์ดูเยาวชน ส่วนอโมริมอยู่กับทีมชุดใหญ่ทีมชุดใหญ่มันอยู่แยกส่วนกัน เพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่ารูเบนอโมริมกับดาร์เรนเฟชเชอร์มันเทียบกันไม่ได้นะเว้ยต่อให้มันจะคุมทีมทีมเดียวกันผู้เล่นเหมือนกันแต่มันเอามาเทียบกันไม่ได้นะเว้ยเหมือนฤดูกาลที่แล้วที่อโมริมมาแรกๆ แล้วเราก็จะไม่เทียบกับเอริกเทนฮากมันเทียบกันไม่ได้ คนเพิ่งมาทำงานคนต้องมาทำความคุ้นเคยมาปรับเปลี่ยนธรรมชาตินักเตะอโมริมในตอนนั้นเราก็ทนกับเขา เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าโอ้โหเนี่ยเฟชเชอร์มาก็ไม่ได้ดีกว่าอโมริมมันทีมอโมริมอ่ะเหมือนปีที่แล้วที่อโมริมมามันทีมเทนฮากอ่ะมันจะไปอย่างนั้นมันไม่ได้ไงมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะฉะนั้นแบบไหนอะอโมริมไปก็ยังไม่ดีขึ้นนี่มันจะดีขึ้นแบบพริบตาได้ยังไงไม่ใช่สิ่งที่มันจะดีขึ้นมันต้องใช้เวลา มันต้องมีการปรับเปลี่ยน เพิ่งจะมาทำงานเพื่อนๆต้องใจเย็นกับเฟชเชอร์หน่อยนะ แล้วก็อย่าอคติ อย่าอคติ คือคุณจะรักรูเบนอโมริมผมไม่ว่า แต่คุณก็แบบวางไว้นิดนึงว่าบริบทสถานการณ์มันต่างกัน อโมริมมันก็ส่วนหนึ่งอโมริมกับเฟชเชอร์มันก็เทียบกันไม่ได้ โอ้โห คนทำงานมาเป็นปีๆ มีแผนงาน มีการฝึกซ้อม ตอนนั้นเรายังบอกเลยอโมริมมันต้อง pre-season มันต้องใช้เวลา pre-season และอโมริมมันขี้โกงด้วยนะมึง pre-season ฤดูกาลหนึ่งอะครึ่งฤดูกาลอะมึง pre-season ครึ่งฤดูกาลแล้วก็ซัมเมอร์เสริมทัพแล้วซัมเมอร์ก็มี pre-season อีกแต่เริ่มฤดูกาลยังไม่ work เลย กว่าจะมาเข้าที่เข้าทางตุลา แล้วก็เริ่มแบบออกอาการเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายเหมือนเดิมอีกแล้วก็ทะเลาะกันแยกแล้วพอวันนี้เฟชเชอร์มาทำงานยังไม่อาทิตย์หนึ่ง <laughs> บอกว่าเฟชเชอร์ไม่ดีกว่าอโมริมโหคุณก็ใจร้ายกับมันเกินไปคุณก็อคติเกินไปผมแค่อธิบายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นปัญหาว่าวันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นปัญหาในสนามใช่แต่สิ่งที่มันอยู่หลังสนามอ่ะมันคือพวกผู้บริหารที่มันจัดการไม่ได้มันคือวิธีการที่ยูไนเต็ดมันสร้างทีมแล้วมันสร้างไม่สุดมันสร้างแบบจะไปแล้วมันไปไม่สุดทางครับมันเลยกลายเป็นปัญหาผมพยายามจะบอกว่าพอเราจะเปลี่ยนจากหลัง3มาเป็นหลัง4ปัญหาคือก่อนหน้านี้หลัง3เราไม่มีวิงแบ็กในการช่วยเกมลุกช่วยเกมรับวันนี้ปัญหาคือเราไม่มีปีกในการทำเกมลุกเราไม่มีปีกในการกินพื้นที่ในการสร้างสรรค์เลยมันไม่มีปีกในการทำเกมลุกเราก็เห็นว่าทั้งเมาทั้งคุนย่าแทบไม่มีส่วนร่วมแล้วมันต้องหุบเข้ามาตรงกลางเพื่อจะมามีส่วนร่วมในการเอาบอลขึ้นจากหลังไปหน้าจากกลางขึ้นบนซึ่งหลายต่อหลายครั้งมันก็ต้องมาเล่นแล้วก็เล่นแบบฝืนจังหวะหรือไม่ก็จ่ายเสียกันเองกลางทางปัญหามันเป็นแบบนี้ครับผมก็เลยพยายามจะอธิบายว่าใช่ในสนามเราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นปัญหามันเป็นแบบนี้แต่ผมไม่ได้อยากจะไปแบบตำหนิเฟชเชอร์แบบเฟชเชอร์มึงต้องรับคนเดียว 100% เหมือนที่ผมเคยพูดถึงอโมริมเพราะอโมริมต้องรับผิดชอบเยอะเพราะเขาเป็นเฮดโค้ชและเขาเข้ามาเพื่อคุมทีมนี้สร้างทีมนี้เขาอาจจะไม่ได้ตัวผู้เล่นแบบ 100% แต่มันคือทีมที่เขาก็สร้างเขาก็ตั้งใจแล้วเลือกที่จะเปลี่ยนวิธีการทั้งที่เขาสามารถปรับได้แต่เขาไม่ปรับยังไงอโมริมก็ต้องรับผิดชอบมากกว่าแต่เฟชเชอร์จะให้ผมบอกอะไรอะจะให้ผมบอกว่าเฟชเชอร์แม่งอย่างนั้นอย่างนี้เขามา2เกมอาทิตย์เดียวคุม2เกมเวลาซ้อมแทบไม่มีจากเกมสู่เกมซ้อมกันได้นิดเดียวนักเตะแต่ละคนเขาแทบไม่รู้จักแต่อโมริมใช้เวลารู้จักนักเตะ1ปีเต็มๆครับแล้วก็ได้เวลาในการเสริมทัพด้วย2ตลาดมกราได้ดอกูมกราที่แล้วนะได้ดอกูมาซัมเมอร์ได้คุนย่าได้เอมโบโมได้เชสโก้ได้ลัมเมนเข้ามาคือเพราะฉะนั้นอ่ะยังไงรูเบนอโมริมอ่ะมันต้องรับผิดชอบเยอะแต่ผมแค่พยายามจะพูดเรื่องนอกสนามออกไปเฉยๆเพราะวันนี้ปัญหามันเห็นชัดว่าสเปคนักเตะเนี่ยพอเราปรับมาเป็นหลัง4แม่งก็เป็นปัญหาผมพูดวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเกมต่อไปเราต้องเล่นแบบนี้แล้วสเปคนักเตะประมาณเนี้ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาเหมือนกันถ้าเอมโบโมกับอามัดยังไม่พร้อมแล้วสมมติเอมโบโมพร้อมอามัดพร้อมเอาเอมโบโมเล่นซ้ายอามัดเล่นขวาแล้วคุณย่าไปยืนไหนอ่ะยืนหน้าอ้าวแล้วเชสโก้ล่ะเชสโก้ก็สำรองไปก่อนอ้าวแล้วเซิร์กซีอีกอ่ะงั้นเอาคุณย่ามาเล่นเบอร์10คุณย่าเล่นเบอร์10แล้วบรูโน่ล่ะงั้นเอาบูโน่มาเล่นข้างล่างเอาบูโน่เล่นข้างล่างแล้วเมนูล่ะที่โวยวายกันอ่ะอันนี้มันปัญหามันเป็นเรื่องสเปคตัวผู้เล่นไอ้ปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นกับสเปคมันกลับมาเป็นปัญหาแล้วปัญหามันจะดูกว้างกว่าเดิมมันกลายเป็นปัญหาที่มันก็ยังทับซ้อนกันอยู่กับเรื่องสเปคผู้เล่นจากสิ่งที่ได้เห็นวันนี้ผมแค่พยายามอธิบายว่าเนี่ยสุดท้าย INEOS มันเลือกแบบนี้มันพาให้เรามาถึงจุดนี้การปรับเปลี่ยนกลางทางจากฤดูกาลที่แล้วมาถึงฤดูกาลนี้ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยหนำซ้ำพาเราแม่งแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาทะเลาะกันเองแฟนบอลยูไนเต็ดเราไม่ต้องมาทะเลาะกันหรอกสุดท้ายถ้าเวลาทีมชนะเรามีความสุขด้วยกันทีมแพ้เราเซ็งเหมือนกัน เรามีอะไรเราก็คุยแลกเปลี่ยนกัน เหตุผลของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมาจากการทำงานหลังบ้านที่มันไม่ชัดเจนครับ แล้วก็พยายามไปลวงลูกเฮดโค้ชอย่างรูเบน อโมริมจนสุดท้ายก็มีการแยกย้ายออกไป ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่มันกำลังเป็นรูโหว่เป็นช่วงรอยต่อ ระหว่างเฮดโค้ชที่ถูกไล่ออกไปแล้วมีการสนับสนุนไปแล้ว แล้วเป็นเฮดโค้ชที่ต้องการเปลี่ยนโครงสร้างการเล่นของยูไนเต็ดไปเป็นระบบหลัง 3 มีการเอาเข้าตัวผู้เล่นมาแล้ว วันนี้จริงๆตั้งแต่เกมที่แล้วเราก็เห็นว่าตัวรุกริมเส้นที่มันขึ้นได้คือปีกซ้ายแพทริกดอกู มาวันนี้ตัวรุกริมเส้นที่ขึ้นเกมรุกได้ ไม่ใช่ปีกแต่คือแบ็คเราไม่ได้ใช้ปีกในการเจาะเกมรุกเลยในวันนี้ หลายต่อหลายครั้งมันคือการพยายามใช้แบ็คในการเจาะเข้าพื้นที่สุดท้าย ทั้งที่เรามีเมาส์เป็นปีกขวา เรามีคุนย่าเป็นปีกซ้าย แต่2คนนี้ไม่ได้ถนัดในการเล่นตัวกว้าง แต่ถนัดเล่นตัวใน แล้วพอไปยืนเล่นตัวในมันก็แทบไม่ต่างจากตอนเราเล่น 3-4-2-1 ของอโมริม เราก็ใช้แบ็คเนี่ยดันขึ้นไปช่วยเกมรุกแต่ระบบการเล่นมันเปลี่ยน การตั้งบอลจากหลังไปหน้ามันไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว การยืนตำแหน่งแต่ละตัวมันไม่ได้เหมือนเดิม เรายืน shape 4-2-3-1 เรามีผู้เล่นตำแหน่งปีก เรามีบทบาทแบบนั้น แต่เราเล่นแบบ 3-4-2-1 นั่นคือเราเอาตัวรุกหุบเข้าไปข้างใน ผมว่าเฟลตเชอร์ก็อาจจะไม่ได้อยากให้นักเตะหุบเข้าไปข้างในหรอก แต่ว่าธรรมชาติของคุนย่ากับเมาส์เนี่ย มันชินแล้วมันถนัดกับการเล่นตัวใน ในพื้นที่ half space เขาไม่ถนัดไปยืนลายนอก เราก็จะเห็นมันก็กลายเป็นปัญหาที่วันนี้แทบไม่มีปีกที่จะลากกินตัวเลย ทั้งซ้ายและขวา กลายเป็นว่าช่วงเวลาที่เราเริ่มเห็นปีกลากเลื้อยแล้วก็ทำอะไรบ้างคือตอนที่เชเลซี่ลงสนามอะเราเพิ่งมาเห็นตอนนั้นที่ยูไนเต็ดเริ่มจะใช้ปีกทำอะไรบ้างอะเพราะก่อนหน้านี้มันไม่มีเลย เราพยายามใช้แบ็คสนับสนุนแล้วเล่นเกมรุก ทั้งคุนย่าทั้งเมาส์จะเล่นลายในตลอด แล้วมันก็กลายเป็นไม่ได้ครับ มันไม่ได้ มันไม่มีความสมดุลเลยในรูปแบบวิธีการเล่น นักเตะก็ยืนกันแบบที่ความเข้าใจเกมน้อยมากๆ แล้วพอวันนี้เรามาเจอกับไบรตันที่ไม่ใช่ top ที่สุดด้วย เป็นไบรตันไม่ใช่ไบรตันที่แบบโอ้โหเหมือน 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างที่บอกตอนต้น แล้วมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นด้วย แล้วเขามาเยือนเราด้วย เขาไม่ต้องเล่นในฟอร์มที่มัน top ไม่ต้องมีตัวหลักเต็มพื้นที่เต็มสนามเหมือนที่ผ่านมา เขาเล่นด้วยความเข้าใจที่มากกว่าเรา จังหวะการยืนในสนามใครต้องยืนตรงไหน ผู้เล่นทำงานแบบไหนการบิวอัพจากหลังไปหน้า การสร้างจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก วิธีการเล่นไบรตันวันนี้ไม่ได้เล่นแบบครองบอลให้มากกว่า สร้างเกมรุกให้เหนือกว่า control เกมให้ดีกว่า เขาไม่ได้วางแผนการเล่นแบบนั้น เขาวางมาเล่นแบบรับแล้วรอจังหวะสวนกลับเล่นแบบนั้น โดยที่วิธีการเล่นเกมรับก็ไม่ใช่ว่ารับยืนต่ำแต่เป็นรับที่ยืนปิดพื้นที่ไม่ให้ยูไนเต็ดขึ้นบอลจากหลังมาหน้าได้ง่ายๆ เราจะสังเกตว่าวันนี้ที่มันแตกต่างเลยคือเซนเนอร์ลัมเมนลดการเปิดบอลลงมา แล้วพยายามจะเล่นแบบบิวอัพมากขึ้น พยายามจะจ่ายบอลค่อยๆเติมค่อยๆ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าลัมเมนนั่งเปิด เปิด เปิด แล้วเป้าคือเชสโก้ คุนย่า ใครก็ตามชิงจังหวะเก็บบอล2กัน แต่วันนี้ลัมเมนพยายามเล่นแบบบิวอัพจ่ายให้โยโร อูกาเต้ เมนู ดาโล ดอกูพยายามจ่ายอยู่หน้าบ้านตัวเองเยอะ นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างคือยูไนเต็ดพยายามจะเล่นบอลบิ้วจากหลังไปหน้า แต่ประเด็นคือพอเราแก้จากที่ไบรตันเขาบีบสมมติเขาบีบตั้งแต่ประตูเลย เขาบีบปิดตัวจ่ายลัมเม่นก็จ่ายลำบากนักเตะยูไนเต็ดถ้าแก้สถานการณ์ตรงนั้นมาได้ พอลิชาพลิกมาจะเอาบอลขึ้นหน้า ไม่รู้จะจ่ายให้ใคร หรือพอเมนูมาพลิกรับบอลก็ไม่รู้จะจ่ายให้ใคร เพราะกองหน้ามันก็ไปยืนชิดอยู่กับกองหลังแล้วหลังไบรตันเขาก็ดันขึ้นมาเช็คล้ำหน้า พื้นที่ที่จะเล่นมันน้อยมากทำให้วันนี้สิ่งที่ยูไนเต็ดพยายามทำหลายครั้งมากๆ คือการจ่ายบอลทะลุช่อง แล้วไปเล่นกันหลังลาย จ่ายให้เชสโก้จ่ายให้ดาโลจ่ายให้ดอกูจ่ายให้คุนย่าจ่ายให้เมาส์วิ่ง เพื่อไปเล่นบอลทะลุช่องเล่นบอลหลังลายกองหลัง แต่ประเด็นคือด้วยความแม่นยำที่น้อยนิดในการจ่าย ความเข้าใจในแต่ละจังหวะที่ผู้เล่นจ่ายไปตัวไม่มีบอลแล้ววิ่งไปเอา บวกกับที่ผู้เล่นไบรตันอย่างที่บอกความเข้าใจเขาสูงกว่าเรา เขาตั้งใจดันขึ้น แล้วให้เราเนี่ยเล่นหลังลาย เขาเปิดโอกาสให้เราเล่นแบบนี้ เพราะเขาก็มั่นใจ มึงเปิดมาดิกูเช็คล้ำหน้า มึงเปิดมาประตูกูก็รอเก็บข้างหลัง กลายเป็นวันนี้เชสโก้แม่งล้ำหน้ามากกว่าโอกาสยิงด้วยมั้ง สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวผู้เล่นในการลากกินตัวหรือไม่ก็เจอจังหวะปุ๊บ 1-1 ทำชิ่ง 1-2 การทะลุเกมรับ แต่เราไม่มีเลย บอลริมเส้นเราแทบขึ้นไม่ได้เลย กลายเป็นริมเส้นก็ดอกูก็งึกงัก ดาโลก็อย่างที่เห็นครับ ดาโลสิ่งที่ทำได้ดีคือจังหวะที่เวลาไม่มีบอลแล้ววิ่งตัวเปล่า ทะลุเข้าไป แต่ประเด็นคือมันก็ไม่ใช่ธรรมชาติที่เราจะไปคาดหวังกับการให้ดาโลแม่งทะลุเข้าไปแบบนั้นน่ะ ทั้งที่เรามีเมาส์เรามีคุณย่าที่ต้องทำอะไรแบบนี้ แต่กลายเป็นว่าทั้งเมาส์ทั้งคุณย่าพยายามจะหุบเข้ามาตรงกลางเพื่อมาหาบอล ซึ่งพอทั้งเมาส์ทั้งคุณย่าหุบเข้ามาตรงกลางบรูโน่เมาส์คุณย่าอูกาเต้เมนู 5 ตัวที่เป็นมิดฟิลด์ที่เป็นตัวรุกแม่งแทบจะชิดกันแล้วอะไบรตันเขาก็ไม่ต้องไปเก็บตัวกว้างสบาย ตัวที่รับผิดชอบด้านกว้างมีแค่ดาโลกับดอกูสบาย 1-1 สบาย ปล่อยให้ดอกูมันอยากเลี้ยงให้มันเลี้ยงไป แล้วค่อยไปเข้าตอนสุดท้ายที่มันจะเปิด หรือตอนที่มันจะล็อกแค่นั้นเอง มันเป็นวิธีการเล่นแล้วก็เล่นอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นแบบ ถ้าเกิดเรามองเรื่องในสนามก็คือยูไนเต็ดสู้ไม่ได้ มิติการเล่นคือน้อยมาก วิธีการเล่นคือแก้ไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้ วิธีการเล่นเกมรุกตั้งแต่ยังไม่มีประตูจนเสียประตูตามหลัง 1 ลูกตามหลัง 2 ลูกก็ยังคงเล่นแบบเดิมแล้วก็เล่นไม่ได้ เพราะสเปคตัวผู้เล่นมันก็มีแค่นี้ ความสามารถตัวผู้เล่นในการจับจ่ายบอลแม่งก็ได้เท่านี้คือจับจ่ายบอลง่ายๆสั้นๆใกล้ๆแม่งก็พลาด คือบอลระดับนี้มึงก็จ่ายกันพลาดง่ายๆไบรตันก็พลาดนะพลาดเยอะเหมือนกัน แต่เราก็พลาดไม่น้อย แต่พวกเขาดีกว่าตรงที่มีโอกาสแล้วทำได้ จังหวะการเข้าทำชัดเจน เพราะเขาฝึกซ้อมมาในระบบวิธีการเล่นแบบนี้จนชิน ระบบเขาแข็งแรงกว่าเรา เขาเล่นด้วยความเข้าใจมากกว่าเรา ตัวผู้เล่นวันนี้ถามว่าเขาดีกว่าเราไหมไม่ขนาดนั้น ตัวผู้เล่นเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งอะเฮ้ยมันกระทัดเทียมกัน มันก็สู้กันได้ ดีไม่ดีเราบางมุมเราดีกว่าด้วย ในเรื่องของสเปคผู้เล่นตัวต่อตัวเทียบกัน แต่พอเอาลงไปเล่นกับระบบทีมไบรตันแข็งแรงกว่ายูไนเต็ดเล่นแบบที่ระบบทีมไม่ได้เลยความเข้าใจก็น้อยธรรมชาติของผู้เล่นกับวิธีการเล่นแบบนี้ก็ไม่ sync กัน คุณย่าชอบเล่นข้างในลงมารับบอลแล้วพาบอลขึ้นไป แต่คุนย่าต้องถูกเอาไปเล่นด้านนอก ต้องไปเล่นเป็นตัวกว้างไปยืนชิดรอเล่นเกมรุก ซึ่งนี่คือสเปคที่กานาโชแรดฟอร์ดพวกนู้นมันชอบ แต่เราปล่อยไปหมดแล้ว เพราะเราต้องการจะวิวัฒนาเปลี่ยนแปลงการเล่น จากหลัง 4 ใช้ปีกมาเป็นหลัง 3 ใช้ double ten เรียบร้อย พอวันนี้จะต้องวนกลับมาที่หลัง 4 ใช้ปีกไม่มีปีกให้ใช้ ผมเชื่อว่าอันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมเชื่อว่าโดยส่วนตัวเกมหน้ากับแมนซิตี้ถ้าเกิดว่าอามัดกับเอมโบโมพร้อมเนี่ยยูไนเต็ดน่าจะดีขึ้นในแง่ของการเล่นเกมรุก แต่จะเฉียบขาดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง มันน่าจะสนุกกว่านี้ในการเล่น 1-2 แล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากกินตัวในการใช้ปีกเล่นจริงๆ ถ้าเกิดว่าอามัดเอมเบโมพร้อมแต่เกมหน้าเราเจอแมนซิตี้ครับ คิดว่าเราจะมีโอกาสได้ครองบอลแล้วก็เล่นเกมแบบนั้นเยอะเหรอ ยากมาก วิธีการในเกมหน้าก็คงจะเป็นการรับให้แน่น แล้วก็ใช้บอลยาวบรูโน่เล่นเกมสวนกลับ ก็คงจะเป็นแบบนั้น วันนี้มั่งเป็นเกมที่แบบผมไม่รู้ว่าจะมานั่งแบบอธิบายจังหวะแต่ละจังหวะทำไม เพราะว่าภาพแม่งเหมือนกับเกมเบอร์ลี่เลยคือ เราเล่นเกมรุกริมเส้นไม่ได้ จังหวะจะเข้าทำเกมรุก เราพยายามจะเล่นบอลดีก็คือทะลุช่อง และสุดท้ายก็ไปวัดกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ซึ่งวันนี้เชสโก้ทำได้น้อยกว่าเกมที่แล้ว แค่นั้นเอง ก็เลยกลายเป็นปัญหาแล้วเราจบสกอร์ไม่ได้ และเดี๋ยวพอโอเล่มาสมมุตินะเป็นโอเล่มาสไตล์บอลก็จะใกล้เคียงกัน อาจจะมีจังหวะอะไรที่ดีกว่าหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าโอเล่หลังจากที่ออกจากยูไนเต็ดไปเขาไปวิวัฒนาการอะไรพัฒนาอะไรมาบ้าง ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีอะไรมานำเสนอให้เราได้เห็นบ้าง แต่ลักษณะการเล่นบอลชิ่ง 1-2 ขึ้นริมเส้นจากปีก ใช้ปีกเปิดเข้ามาหรือไม่ก็ใช้ปีกลากตัดเข้าในไปยิง ใช้บรูโน่เป็นตัวจ่ายบอลทะลุช่องมั่งเล่นบอลหลังลายมั่ง เราจะเห็นลักษณะการเล่นที่มันจะประมาณนี้แหละ และก็จะเจอปัญหาเวลาเจอทีมที่เล่นเกมรับแบบแน่นๆ แล้วเล่นเกมสวนกลับยูไนเต็ดก็จะตาย เวลายูไนเต็ดต้องการจะบิวอัพจากหลังไปหน้าก็จะไปตายกลางทาง เพราะว่ากองหลังประตู ตอนนี้ประตูเราก็ไม่ได้เป็นพวกที่ใช้เท้าได้ดีเหมือนก่อนหน้านี้ที่มี DKR ก็จะกลับมาสู่แบบบรรยากาศเดิมๆที่บอลเสียวันนี้ลัมเม่นก็มีเสียเห็นปะล่ะ พยายามจะจ่ายคอบบี้เมนูแล้วไปเสียดีไม่เสียประตูไม่งั้นเสียความมั่นใจอะไรกันไปอีก กองหลังพอรับบอลแก้ press ด่าน1มาได้พอจะไปแดน2ไปยังไงต่อวะ ผู้เล่นแต่ละตัวไปยืนอยู่ในจุดอับกันหมด ริมเส้นก็ไม่ได้ยืนนอกไปยืนใน แบ็กก็ขยับรอจังหวะจะเล่นบอลก็ไม่ได้เพราะว่าไปยืนหลังเขาติดตัวประกบกันหมด ตรงกลางก็โดนอุดโดนอัดกันไปหมด มันกลายเป็นปัญหาที่เราไม่รู้จะขึ้นยังไงพอเห็นพื้นที่ว่าเฮ้ยข้างหลังโล่งว่ะลิชาเลือกจะเปิดจังหวะแรกขึ้นไปให้กับเชสโก้เชสโก้ก็เก็บบอลไม่ได้ หรือถ้าเก็บได้ก็ล้ำหน้า เนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันเป็นแบบเนี้ยผมว่าเราลุ้นให้เอมโบโมกับอามัดกลับมาแล้วสมบูรณ์ในเกมหน้า เวลาเจอแมนซิตี้ที่เราต้องเล่นเกมสวนกลับเร็วๆใช้จังหวะน้อยๆเนี่ยเราจะได้มีอะไรสู้กับเขา กลายเป็นคือมีอูกาเต้เนี่ยใช้เพื่อตัดบอลได้วิ่งพล่านตัดเกมให้ แต่เขาต้องการคู่ขาที่มาขึ้นบอลให้เขาขึ้นบอลให้ไม่ได้ ถ้าโดนยิ่งโดนบีบชิดตัวด้วยแล้วต้องเปิดเร็วๆแม่งมีหลายจังหวะที่อูกาเต้เห็นเลยว่า ซ้ายเนี่ยมีตัวแลบแล้วแต่ไม่เปิดเลือกจะไปขวาเพราะขวามีตัวที่จ่ายบอลใกล้ๆได้แต่ว่ามันก็มีตัวประกบที่ยืนบังก็ต้องเพิ่มจังหวะเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าจะจ่ายมันก็ตันหมดแล้วทั้งนั้นที่ถ้าเปิดสวิตช์ซ้ายทีเดียวดอกูโล่งเลยแต่ไม่เปิดเพราะเหมือนน่าจะไม่มั่นใจมั้งก็เลยเลือกจ่ายแปะออกขวาให้มันชัวร์แต่ชัวร์มันช้าแล้วพอช้าช่องมันปิดเนี่ยปัญหาตรงกลางเราจะขึ้นบอลไปมันก็ลำบากปีกก็ไม่มีแล้วคุณย่าก็จะมาเล่นข้างในอย่างเดียวพอเล่นข้างในอย่างเดียวกลายเป็นมันก็ทับกันไปหมดจะจ่ายให้ใครมันก็จ่ายไม่ได้สุดท้ายก็ต้องจ่ายบอลออกข้างให้ดอกูแล้วดอกูก็ต้องไปวัดกันว่าจะทำอะไรหรือถ้าไม่จ่ายดอกูคุณย่าก็จะตะลุยแล้วยิงเองภาพมันก็จะเป็นเดิมๆแล้วยิ่งเล่นก็ยิ่งหงุดหงิดเพราะว่าบอลก็ไม่ค่อยได้จังหวะมีส่วนร่วมกับเกมรุกก็ไม่ค่อยดีทีมก็ตามหลังมันยิ่งเล่นมันก็หงุดหงิดคุณย่ามันก็หงุดหงิดมันเล่นมันก็ไม่ได้บอลแม่งจังหวะอะไรก็ไม่รู้เพื่อนเล่นมันบอลไม่มาหามันอ่ะมันก็ต้องไปหาบอลพอมันมาหาบอลมันก็เสียตำแหน่งมันก็เลยสลวนมั่วกันไปหมดแล้วพอเมาส์ต้องเล่นปีกขวาก็ไม่ต่างเมาส์ก็จะหายเหมือนที่ก่อนหน้านี้เป็นเพราะว่าเขาไม่ใช่ปีกเขาก็จะมายืนเหมือนคุณย่าลงมาข้างหลังเพื่อมาเชื่อมหรือไม่ก็วิ่งใน half space แล้วให้ดาโลไปเล่นด้านกว้างมันก็ไม่ได้มีการเล่นเชื่อมกันมีจังหวะที่พอบรูโน่อยากจะตักให้เมาส์แบบที่เคยทำกลายเป็นว่าระยะที่เมาส์ยืนมันก็ห่างกว่าที่เคยเป็นบอลที่บรูโน่จะเปิดแต่ละครั้งมันกลายเป็นว่ามันต้องเผื่อน้ำหนักขึ้นไปอีกเพราะเมาส์มันยืนไกลมากกว่าตอนที่มันเล่น double ten เล่นหมายเลข10คู่ก่อนหน้านี้มันเล่นปีกกว่านี้มันก็เลยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเกมรุกก็ไม่ได้แล้วที่เป็นปัญหาหนักคือเกมรับยูไนเต็ดช่วงนี้คือฤดูกาลเนี่ยแก้ไม่ได้เลยพังมากการยืนตำแหน่งของผู้เล่นแต่ละตัวสมาธิในการจะเข้าบอลแต่ละครั้งแต่ละทีคือไม่อยู่กับเกมเลยเราจะเห็นจังหวะที่ไบรตันจับบอลแล้วไอ้ลูก2ที่เสียทั้งจับทั้งพลิกยังไม่มีใครมาชิดหน้าบอลเลยทุกคนยืนประคองตำแหน่งชะลอชะลออะไรแล้วก็ไม่ได้มีใครระวังตัวสอดอย่างเวลเบกที่วิ่งตัวเปล่ามาเลยปล่อยเขาไปยืนรอรับบอลช่องเบลเลอร์เปิดออกซ้ายยิงเปรี้ยงหายลูก2เนี่ยเฟลเชอร์มีพูดถึงผู้เล่นแมนยูไนเต็ดก็บอกว่าพวกเขาทุกคนต้องทุ่มเทแล้วก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียนรู้จากเรื่องตอนนี้และในท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ทำแบบนั้นผมคิดว่าคุณไม่ควรจะอยู่กันที่นี่หรือคุณก็อาจจะไม่ได้อยู่กันณที่นี้ฟังดูมันรุนแรงนะแต่มันก็เป็นความจริงแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นก่อนหน้านี้อาจจะไม่สามารถพูดแรงๆได้ผมไม่รู้ว่าเฟลเชอร์ในสนามซ้อมเขาเห็นอะไรแล้วในสนามจริงอ่ะมันไม่ถูกใจตรงไหนซึ่งเห็นไหมว่าพอเฟลเชอร์มาเขาก็พูดถึงปฏิกิริยาหรือว่าทีมยูไนเต็ดแบบที่แม่งเป็นในแง่ที่แบบเฮ้ยมึงต้องทุ่มเทกันอะมึงต้องใส่กันสุดกว่านี้ถ้ามึงไม่ทำกันเต็มที่อะสุดท้ายเดี๋ยวมึงจะไม่ได้อยู่อะไรแบบเนี้ยคือถ้ามึงไม่อยากจะอยู่มึงก็ไปหรือไม่งั้นเดี๋ยวมึงก็จะถูกบีบออกไปเองตามเวลาที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องแบบนี้แม่งเป็นทุกยุคกุนซือนะเพื่อนๆนึกย้อนกันได้เลยครับกุนซือยูไนเต็ดแต่ละคนแม่งก็จะพูดถึงเรื่องความทุ่มเทการทำงานหนักทัศนคติแม่งก็จะวนๆอยู่แบบเนี้ยมายันเฟลเชอร์2เกมอ่ะก็มีในลักษณะแบบนี้แต่ก็ตรงนะแต่ปัญหาพวกนี้เรารู้กันทุกคนรู้เฟลเชอร์อโมริม head coach ทุกคนรู้นักข่าวแฟนรู้ทุกคนแม่งรู้กันหมดแต่ใครแก้อะแก้ยังไงอะนั่นแหละที่ยังไม่รู้ <laughs> วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนครับที่อยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดว่ามีผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ สู้ไปด้วยกันพวกเรา มันยากจริงๆว่ะ มันลำบากมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดไม่ได้เลยว่าหลังจากนี้ฤดูกาลนี้มันจะจบแบบไหน ดูกันแบบเกมสู่เกมเหมือนเดิม ตั้งแต่อโมริมตบเท้าเข้ามาทำงานให้เราเนี่ย เราดูแบบเกมต่อเกมกันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว จนฤดูกาลนี้ภาพเหมือนเดิมเปรี้ยเลย อย่างเดียวที่ต่างกันคืออันดับตารางคะแนน ฤดูกาลที่แล้วมันดูลูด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 ลง วนอยู่ 13 14 15 ฤดูกาลนี้ต่างกันหน่อย เรามาอยู่โซนกลางตารางด้านบน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คือฤดูกาลที่แล้วมีบอลถ้วยให้ลุ้น ปีนี้ไม่มีแล้วครับ หมดแล้วครับ <laughs> สู้ไปด้วยกันครับแฟนๆยูไนเต็ด